กลับมาแล้วนะครับกับการเทรดกู้พอร์ตแตกกับกระดานเทรด exnova นั่นเองนะครับวันนี้วันที่ สิบสี่ เดือน เจ็ด สองห้าหกเจ็ด นะครับวันนี้ผมวางแผนไว้นะครับเอากำไรที่ สองร้อย นะครับใช้ เจ็ด ไม้นะครับใช้เงินลงทุนประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน นะฮะโอกาสชนะ เก้าสิบเก้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับตารางการเงินนี้เพื่อนๆสามารถไปโหลดได้ที่ใต้โปรไฟล์นั่นเองนะครับวันนี้นะฮะผลประกอบการนะครับสิบ win สวยๆนะครับวันที่ สิบสี่ นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ สิบ นั่นเองนะครับนะฮะคู่เหรียญที่ใช้วันนี้นะครับตามนี้เลยครับนะไล่มาเลยวันนี้ค่อนข้างใช้คู่เหรียญเยอะหน่อยนะฮะสลับไปแล้วก็สลับมานั่นเองนะครับเทคนิคที่ใช้ในวันนี้นะครับก็คือเทคนิคนะฮะนี่เลยนะฮะ Marubozu Signal by TippleM กับเนื้อนามรามทูนั่นเองนะครับเป็นสคริปต์นั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถไปโหลดได้ที่ใต้โปรไฟล์ผมเช่นเดียวกันครับยังไงก็ฝากตามด้วยนะครับกับภารกิจกู้พอร์ตแตกนะฮะกับ TippleM นั่นเองนะครับตามนี้เลย